อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะคะ เพราะมีสาระดีๆจากอย.มาบอกกันค่ะ ยาดมส่วนใหญ่ประกอบด้วยเกล็ดสะระแหน่ การบูร พิมเสน น้ำมันหอมระเหย โดยอย.มีการกำหนดปริมาณตัวยาหรือสมุนไพรในยาดม เพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคืองในการสูดดม การสูดดมยาดมนั้นใช้เพื่อบำบัดอาการต่างๆเพียงชั่วคราวเท่านั้น เช่น บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ บรรเทาอาการคัดจมูกเนื่องจากอาการหวัด หากใช้ปริมาณที่เหมาะสมจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง และไม่ก่อให้เกิดการติดยาดม ในการใช้ยาดมไม่ควรให้หลอดยาสัมผัสกับจมูกโดยตรง ไม่ควรให้หลอดยาเข้าไปค้างในจมูก และไม่ใช้ยาดมร่วมกับผู้อื่น สำหรับผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจและเด็กเล็กไม่ควรใช้ยาดม ทั้งนี้หากใช้ยาดมแล้วอาการไม่ดีขึ้น ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมต่อไป หากใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากอย.ค่ะ